รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับ ผมนายวิเชียร สัตวัน ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 ครับ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวอลิสาแก้วศรีชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 ค่ะ
สวัสดีครับ ผมนายธนกรพุทธพุ่ม ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 ครับ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวสุนิสาสุนาโท อยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6
สำหรับวันนี้นะคะ พวกเราจะพาทุกคนไปชมบรรยากาศ และกิจกรรมภายในโรงเรียนกุงแก้ววิทยาคารของพวกเรา ภายใต้คอนเซปต์โควิด -19 และการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมนะคะ
ในส่วนของการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมภายในโรงเรียนของเรานะครับ เราจะเริ่มต้นที่ส่วนบุคคลไปจนถึงส่วนรวม โดยกิจกรรมแรกของเราก็คือ กิจกรรมการเรียนการสอนของเรามีการนำเอาวัสดุต่างๆ มาเพื่อใช้เลือกเอาวัสดุที่ใช้แล้วนำกลับมาประยุกต์ใช้ใหม่ให้เกิดประโยชน์สูงสุดนะครับ เช่น ในรายวิชาการออกแบบเรื่อง ผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อม เรานำเอาขวดพลาสติกที่ใช้แล้ว นำมาทำเป็นกระถางดอกไม้ เพื่อลดโลกร้อน และเพื่อเพิ่มบรรยากาศที่น่าเรียนอีกด้วยนะครับ ขอบคุณครับ
ในส่วนของโรงอาหารนะคะ ทางโรงเรียนจะนำเจลล้างมือไปวางไว้ที่หน้าร้าน และเว้นระยะห่างอย่างน้อย 1 เมตร ทั้งตอนเข้าแถวซื้ออาหารและตอนนั่งรับประทานอาหารค่ะ นอกจากนี้เรายังมีการรณรงค์ลดการใช้พลาสติก เช่น การนำขวดน้ำและแก้วน้ำมาใช้แทนแก้วพลาสติกค่ะ
และอีกหนึ่งกิจกรรมสำคัญของเรา คือการใช้น้ำอย่างมีคุณค่ามากที่สุดนะครับ และมีประโยชน์ที่สุด นี่นะครับ เมื่อเราล้างจานเสร็จแล้ว เราจะนำน้ำ ที่ไม่ใช้แล้วมารดน้ำต้นไม้แบบนี้ครับ
ค่ะ นอกจากกิจกรรมที่กล่าวมาข้างต้นนะคะ ทางโรงเรียนของเราก็ยังมีกิจกรรมปลูกป่าเฉลิมพระเกียรติร่วมกับชุมชนและองค์การบริหารส่วนตำบลหนองกุงแก้วด้วยค่ะ โดยวัตถุประสงค์ของการปลูกป่าในครั้งนี้ เพื่อสร้างจิตสำนึกให้กับเยาวชน ได้รู้ถึงคุณประโยชน์ของป่า เพิ่มพื้นที่สีเขียว ลดภาวะโลกร้อน บรรเทาปัญหาภัยพิบัติต่างๆ ทางธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมค่ะ
ค่ะ และนี่ก็เป็นกิจกรรมทั้งหมดภายในโรงเรียนกุงแก้ววิทยาคารของเรานะคะ ภายใต้คอนเซ็ปต์โควิด -19 และการอนุรักษ์ธรรมชาติสำหรับวันนี้พวกเราก็ขอตัวลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ